สวัสดีครับมื้อนี้คนมุกพากินนะครับ สิมา ลวก นี่ครับ30 กีบ30 กีบ คะน้าหนาครับ ตับครับ ลวกจิ้มนะครับ ลวกแล้ว มาจิ้มนะครับกับแจ่วเพียแซ่บๆขมๆนะครับอันนี้ ขาลายนะครับ สุดยอดครับมื้อนี้ เดี๋ยวเจอกันครับ ซอยนะครับ ซอยหยากจังหน่อยนะครับ อันนี้ ขาลายนะครับ เนี่ยขาลาย ซอย เดี๋ยวเราเอาไปลวกนะครับลวกให้มัน สุกนะครับ แซ่บๆมาครับมื้อนี้กินแบบแซ่บๆเลยนะครับ นี่เป็นการ เอาน้ำโพนนะครับ มา ขัวให้มันอันนี้ซะก่อนนะครับให้มันห่อนซะก่อนนะครับเพื่อ อนามัยในตัวเองนะครับความสะอาดนะครับ ก็เลยต้องขัวน้ำโพนซะก่อน ครับนี่คือแจวนะครับ แจวเพียนะครับ แจวเพียที่เราเฮ็ดมีผมก็บ่ได้เฮ็ดขั้นตอนที่ปรุงที่แรกนะครับ มีพริกป่นนะครับข้าวคั่ว ต้นหอมซอยนะครับแล้วก็ น้ำเพียนะครับ น้ำเพียน้ำโพนนะครับ แล้วก็บี้นะครับ มื้อนี้ คือสิได้บี้ขวดนี่ครับเพิ่นบ่ได้โฆษณาเลยครับตัวนี้ เพิ่นบ่ได้ลงโฆษณาให้อันนี้บี้ขวดนะครับ ใส่ ขมๆนะครับเห็ดขมๆ โอ้ย ลายตามันนี้เนาะ ใส่บีนะครับ อ้าวครับ นี่เป็นคะน้าหนาครับใบลวกครับครับ นี่ครับ เดี๋ยวใส่ให้อยู่ใส่นอง โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงครับ หนาๆนะครับ ลงไปแล้วครับสุก เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นตับนะครับ ตับครับตับสดๆใหม่ๆเลยนะครับ ตับงัวสดๆใหม่ๆนะครับพี่น้อง ครับลวก ครับ เอาซ้ำซุกนะครับ เอาซ้ำซุกนะครับพี่น้อง สุกเรียบร้อยครับ ต่อไป 30 กีบนะครับ 30 กีบ เห็นไหมครับ ตัวนี้ลวกเครื่องบ่ได้นะครับ มันสิหยาบครับ ลวกเครื่องบ่ได้ หยาบ ต่อไปเนื้อ
ใส่เสื้อบูทก็มาเจ็บตีนเนาะ บ่ใส่เพิ่ง
เนื้อนะครับ ลวกส่ำนี้ ส่ำว่ามันสุกนะครับพี่น้อง อย่าให้สุกแฮงนะครับ สุกแฮงมันหยาบครับ สุกจนเนื้อมันหดเข้าไป เซลล์ของมันหดเข้าไปแล้วมันหยาบนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มากับแม่บ้าน มากับแม่บ้านนะครับ มื้อนี้ อันลวกเนื้อนะครับ ขั้นตอนก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็มากินนะครับบัดนี้ เอาละครับ ไผมีกับข้าวกับน้ำมากินนำกันครับ เอามากินเป็นหมู่กันครับ คำข้าวใหญ่ๆ นะครับ จักหน่อย โอ้ อันนี้
30 กีบ
30 กีบนะครับ ของผม 30 กีบห่อตับนะครับ เอาตับใส่น้ำนะครับพี่น้อง
เป็นคือ
ขม แจ่วขม พี่น้องเอ้ย
แบบ
หมากแตง
มันใหม่พี่น้อง อุ้ย
ให้พวกท่านกินอย่าเผาตายนะครับพี่น้อง
แพ้แพ้
ผักยังครับ
ผักบัว
ผักหอมบัวนะครับมาทั้งหมดผักบัว นี่ผักกระโดนนะครับ
ตับ
โอ้ครับ <coughs> ขอบอกนะครับอยู่บ้านผมบ่กินดิบนะครับก็เลย ซื้อเนื้อนะมาต้องมาลวกกินนะครับ บ่เคยกินดิบนะครับอันนี้เบาตามตรงเลยนะครับ
ผักกาดผักกาดพี่น้องนะ ผักกาดบ้านเฮา
ไปขอเอาในสวน เขาอยากว่ากัน
สวนพี่น้อง
ผักทุกอย่างนะครับ สวน ชาวบ้านนะครับ ไปขอเอาน้ำข้าเจ้าครับ วันนี้ก็ ขาลายลวก กับเครื่องใน
ผักหอมมา ผักหอมทองบ้านเฮาบ่ เออผักหอมทอง
ภาษาไทยเอิ้นเพียงผักชี ชีฝรั่ง บ่ ผักหยังบ่
บ่จัก
ผักหอมเปรย์เขาเอิ้นหยัง
ใบเลื่อยบ่
หือเอา
อ๋อ ยังแฟนบ่ได้บอก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับกดกระดิ่งนะครับอย่าลืม สิบ่พลาดทุกการ ที่มีคลิปใหม่ออกมานะครับสิจะบ่พลาดนะครับพี่น้อง ฝากช่องเลยด้วยครับ คนมุกพากินนะครับ
YouTube ว่าเพจคนมุกพากิน โหระพาพี่น้อง
30 กีบ จักบาทวะ คุยแจว
แซ่บนะ ยอดกระถินพี่น้อง
บ่ตายอย่าเผา บ่กินอย่าเผาตาย เห็นสัตว์บ่ครับ เนื้อขาลาย
ข้าวหอมบดตดเลยพี่น้อง <laughs> พันใจกัน
เผ็ดคักเนาะจ้ะเนาะ บา
มักนัวเนาะ
อ้าวตะนายกัน หมักนัวเนาะ
พันลำนี่แหละ ผักกาด ผักหอม แบบเพื่อนใน ปลาหอมบัวปลาหอมปอมพี่น้อง จุ่มใส่กัน กับผักกาด เด้อ กินบ้านๆบ่ได้นี่
คักเนาะเจ้ากินเนาะ
เมืองจะเอาอันนี้ใส่มันแซ่บ จังแซ่บนี่ซูชิอีสานพี่น้องนี่นี่นี่
ซูชิบ่
ซูชิอีสาน มักนัวเนาะ
วันหยุดเจ้าคุ้มเนาะ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะครับมันก็เลยกินข้าวนำกันครับ ปกติเพิ่นไปเฮ็ดงานก็บ่มีเวลามากินนำกันนะครับ
แซ่บไปเลย
ครับ
บัว โหระพา ผักกระโดนมันผักกระโดนบ้านเฮา
มันก็โดนหนัก
บักแตงกับกัดที่เป็นหน่วยว่ะ แซ่บแล้ว
หมกพริกหมกพริกกัดเนี่ย
นะพริกลืมเพชรพริก ลืมเพชรพริก
บ่เผ็ดหรอกพริก
โอเค
มันสมๆนิดหน่อย
เอาพริกสมได้พี่น้องเด้อ พันลำก่อนเด้อ นี่นะ ซูชิอีสาน ห่อเขาเด้อฮะเนี่ยห่อเขาเด้อ ห่อด้วยข้าลายซูชิ ซูชิอีสาน นี่
พิธีพิธันเนาะจากการกินเนาะ
เขาจะนัว
เอามาห่อคักอีหลีเนาะ
คุณแจวไปนะ
อาด ดันนาย ข่อยเงิด ข่อยลองเฮ็ดคือเจ้าเด้อนี่ข่อยสิเอาผักกระโดนห่อเด้อ
พริก
ใส่30กีบแล้วเอาตับ เนื้อขาลาย เอาหยังใส่ไหนวะ
แล้ว
ใส่มันกูเบิดกูผักแล้วเนาะอย่างละน้อยเนาะ เด้อข่อยสิลองเฮ็ดคือเจ้าเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเฮ็ดคือเพิ่นเบิ่ง พี่น้องเอ้ย
กินผักแข็งแรงเลยพี่น้อง
เบิ่ง
เบ้ย ผักบอ ส่วนคนพบระบอ แซ่บบ่
ว้าวจนบ่ได้
คำตาสวด
แซ่บพี่น้อง
กินคำตาสวด
ครับครับ
กินพันค้าลาย30 กีบเด้ นี่30 กีบใส่ค่าลายก่อน ใส่ นี่
ครับครับ เจ้าภาพก็เฮ็ดทุกทีบแล้ว
สายกินเนาะ สายกินต้องกินมัน แซ่บๆเกิดมาศาสตร์เดียว ศาสนาจะสิได้เกิดเป็นเพียง
โอ้ยสิได้เกิดอยู่บ่ ครับ
คำตาสวยกว่าเพื่อน
เฮ็ดคือเพิ่น คักนี่คือเราพาเฮ็ดคักอีหลี เราพากินแบบนี้คัก
บ่เด้ เนาะ เสียคำจะสวดอีก หาผักมา เหมียงใส่พี่น้อง อยากผักยังหามา ใส่นี่ ปุ่มใส่ปุ่มใส่
เจ้าหาแต่แนวเห็ดเนาะ
นี่
ข้าวคือพี่น้องข้าวไร
เนี่ยข้าวไล่ห่อเลย เด้อ มีแต่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ซูชิอีสานเนาะ ของ่ายซูชิอีสานด้วยนี่
สร้างผ้ากินเนาะ คนมุกพากินเด้อ นี่เด้อพี่น้องเด้อมีคำตาสวด
นายแต่เจ้า
แซ่บพี่น้องแซ่บ บอกกินพ่อห้องพ่อหายเด้อ
ว่า ยังว่า <coughs> บ่ได้กินอย่าเผาตายยังว่า <coughs> ผมยังว่าแล้วว่าบ่ได้กินอย่าเผาตายพี่น้อง
ผัก
เฮ็ดง่ายๆนี่เฮ็ดง่ายๆบ่ได้มีขั้นตอนหยังหลายครับพี่น้อง
หอมปอม กินผักเบิดเป็นสวนพี่น้องเอ้ย นี่
นี่เอานี่ ได้แล้วบ่
เออมาดูโอ้โหที่เด็ดที่เด็ด ห่อกันเด้อห่อปันใบเหมียงก็ได้
30 กีบจ้ะ
นี่ ฝากติดตามไปเด้อพี่น้อง ช่องคนมุกพากิน YouTube ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจคนมุกพากินเฮา
กดไลค์กดแชร์นำนะครับ
กดไลค์กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ
กดเพียงไหนกด Subscribe บ่ค่ะว่า
เป็นกำลังใจการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ
นี่พี่น้อง คุยเป็นคุยคุยมันหอดน้ำนัวมัน
เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ตาย ไปกำลังหิวเขาให้ว่าตายไปเลยนะครับ
ไส้นัวเฮาจะผาดเด้อ
กินทีละ3ตอนครับพี่น้องจับเลี้ยงเลยครับ
พักกับพักกันแหละพี่น้องเอ้ย
ปิดไว้ยังทิพเขา
บ่กินข้าวอ่ะ
มันจะแห้ง
ในที่พัก คนกินผัดเอิญพัก
งัวกินเลย
เอิญจ้า ในใจหยาคือกันนะอ่ะ พันลำให้พี่น้องมึงก่อน
โอเคนะครับติดตามคลิปต่อไปได้นะครับ เพราะว่ามื้อนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเพิ่น สิพาเพิ่นไป ธุระแหละครับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอย่าลืมติดตามนะครับเด้อ